นะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงคะที่ใช้โอทูมาฉีดแต่ละครั้ง5วันฉีด5วันฉีดนี่ความแตกต่างการเจริญเติบโตเป็นไงบ้าง
มันก็ ผิดวันต่อวันอ่ะ
โอ้แบบว่าความแตกต่างนี่วันต่อวันเลยใช่ไหม
ครับคือ
วันนี้เป็นอย่างนี้พอวันต่อไปเนี่ยโอ้โหคือเห็นความแตกต่างนี่ชัดเลย
เนี่ยพอ ใช่คือถ้ามาระดับนี้คือมันจะหยุดแล้วมันจะไม่โตแล้วแต่มันจะเข้าข้างในอย่างเดียวมันจะนิ่งอยู่แค่นี้มันจะไม่ใหญ่แล้ว
แล้วถ้าเปรียบเทียบแปลงของเรากับแปลงอื่นที่ไม่ได้ใช้โอทูเนี่ยเป็นไงมั่ง
มันแตกต่างกันเยอะ
ต่างแบบไหน
ทั้งก็ ทั้
เนี่ยอยากรู้ตรงนี้มันต่างแบบไหน
ง สี ปริมาณน้ำหนักแล้วก็ การลงทุนมันผิดกันหมดเลย
การลงทุนก็ต่างกันสีก็ต่างกันน้ำหนักก็ต่างกัน
ครับ ครับ
ปริมาณต่างกัน
ครับ
ต่างกันโดยสิ้นเชิง
ครับ
อ่ะสีต่างกันยังไง
ของเรามันเขี้ยว แบบ มันไม่ใช่เขี้ยวก้านอ่ะมันเขี้ยวอ่อนๆเขี้ยวส้วยอ่ะ
คื
เขี้ยวหน้าแบบ
อของเราเขียว
อ่า
แบบเขียวอ่อน
เขียวเข้มนะ
มันเขี้ยวเข้มมันเขี้ยวใบหน้า
เขียวเข้ม
เขียวใบหนา
เขียว
มัน
แต่ของเขาเขียวใบบาง
เข้มใบหนา อ่อนสีอ่อน
เขี้ยวกระด้างครับมันเขี้ยวกระด้าง
สีอ่อน
ของเขาสีอ่อนกว่า
สีอ่อนกว่า
ของที่ <coughs> ถ้าเป็นผักกาดดองที่ไม่ได้ใช้โอทูนะคะสีมันจะอ่อน
สีจะอ่อนกว่า
แต่ ของโอทูสีจะเข้มแล้วก็ใบหนา
เข้มกว่า หนากว่า
หน้า
ของเขาใบบางน้ำหนักน้อยของเราใบหนาน้ำหนักเยอะ
ใช่ สีดีกว่าเข้มกว่า
นี่คือความแตกต่างการใช้ปุ๋ยใช้ยาก็ลดลงต้นทุนลดลง
ลดลงกว่าเยอะ
ใช่
แล้วเมื่อปริมาณเพิ่มน้ำหนักเพิ่มความหนาเพิ่มก็ได้เงินเพิ่ม
ใช่ครับ
แล้วย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ
ได้เก็บขายก่อนเขาแล้วก็เก็บได้นานกว่าเขาด้วย
แต่ รุ่นก้อนๆก็49 วันผมก็ตัดแล้ว
49 วันก็ตัดแล้วถ้าเป็นของคนอื่นกี่วัน
ที่ทำมาคนอื่นประมาณ50 53 55
คนอื่น53เรา49ได้ขายก่อนเขา
ครับ
โอ้ ทุ่นแรงทุ่นเวลาทุ่นเงิน
ตัดเร็ว ตัดเร็วน้ำแล้วก็ไม่ต้องลด
มันประหยัด
ยาก็ไม่ต้องฉีด
มันย่นระยะการตัดได้
โอ้
ประหยัดลงมาได้อีก
ย่นระยะเวลาที่ประหยัดไปเยอะเลยนะ
แน่นอนแน่นอน
เกือบ10 วันแล้ว5-6 วัน
ประหยัดน้ำประหยัด ปุ๋ยประหยัดยาประหยัดต้นทุนแรงีงานอะไร
อ ก 6 วันเนี่ยเราไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยเราตัดตั้งแต่วันนี้เลยสมมุติว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ายืดเวลาไปอีก6วันเนี่ยเราต้องใช้จ่ายไปทั้งหมดค่าน้ำค่าไฟค่าปุ๋ยค่ายา ค่าใช้จ่ายมันก็จะบวกเพิ่มอีก
ค่ะ แสดงว่าสุดยอดมากๆเลย
เพิ่มขึ้นอีก
แล้ว6 ไร่เนี่ยเก็บเกี่ยวแต่ละครั้งได้เงินสักเท่าไหร่ ได้ปริมาณสักกี่ตัน
ไร่ที่ทำไม่ค่อยเป็นก็อยู่ประมาณที่เริ่มทำทีแรกก็ไร่ประมาณ6 ตัน5 ตัน6 ตัน
ไร่หนึ่ง
ครับ
ประมาณ
5 ตัน6 ตัน
ไร่หนึ่งประมาณ5 ตัน6 ตัน
ก็เดือนเมษาไม่ใช่หน้าหนาวอ่ะ
ไม่ใช่หน้าหนาว
ถ้าหน้าหนาวน้ำหนักมันจะดีกว่า
กว่า ช่วงนี้กว่า
อ๋อหน้าหนาวนี่น้ำหนักมันจะดีกว่า
หนักกว่าดีกว่า
แล้วได้สักเท่าไหร่แต่เดิมเคยได้5-6 ตันพอถึงหน้าหนาวเนี่ยมันได้สักเท่าไหร่คะเพิ่มอีกสัก
ถ้าที่
คือหน้าหนาวเนี่ยขั้นต่ำก็คือ8
เท่าไหร่
ตัน
โอ้
สภาพที่เห็นเนี่ยนะ
โอ
นี่อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยคือไร่ละ8
้
ตัน
8 ตันค่ะท่านผู้ชม
8 ตันก็คือตอนนี้ราคาที่ซื้อขายจริงๆนะ4.50 บาทถึง5 บาท ก็คูณเข้าไป8 ตันก็เป็นเงินเท่าไหร่
ถือว่าดีไหมคะราคา 4-5 บาทเนี่ย
ก็ถือว่า ดีเลย
ดีแล้ว
ถือว่าเป็นราคาดีเป็นราคาที่เกษตรกรเนี่ยสามารถอยู่ได้
สูง อยู่ได้
อยู่ได้สบาย
เลย
ลืมตาอ้าปากได้
4 8
แล้วยิ่งได้โอทูมาช่วยลดต้นทุนย่นระยะเวลายิ่งดีไปใหญ่เลย
4 8 32ก็32,000ต่อ1ไร่โลละ4 บาทนะ แล้วถ้าอีก50 ตังค์ล่ะ 36,000
ประมาณ 36,000 ไร่ละ 36,000แล้วทั้งหมด6
ต่อ1ไร่ 36,000
ไร่
ก็คูณเข้าไป
โอ้โห
ก็ลองไปคูณดูว่าเป็นตัวเลขที่เท่าไหร่
เยอะ 200,000 กว่าบาทนะ
ก็ระยะเวลาไม่ถึง2 เดือน
โห
ไม่ถึง2 เดือน
ไม่ถึง2 เดือนสามารถทำเงินได้ถึง 200,000 กว่าบาทค่ะท่านผู้ชม
ไม่ถึง 2 เดือนนะครับ ไม่ถึง2 เดือนนะครับ
ไม่ได้ใช้โอทูแค่ได้ไร่ละ 5-6 ตันพอใช้โอทูแล้วนะคะแล้วมาเจอหน้าหนาวด้วยไร่ละ8 ตัน
ไม่ต่ำกว่า8 ตัน
โอ้โห8 ตันที่ขั้นต่ำนะคะ
ขั้นต่ำ
8 ตันกว่าจะเกือบถึง 9 ตัน
ถ้า สูงสุดอยู่ที่12 ตัน
โอ้โห
ต่อ1ไร่
วันนี้มีความรู้สึกยังไงตั้งแต่มาใช้โอทูเนี่ย
ก็ใช้มา3-4 ปีแล้วอะ
ใช้มา 3-4 ปีแล้ว
ก็ไม่เคยใช้เคมี
ไม่ใช่เกษตรกรหน้าใหม่มือใหม่นะคะท่านผู้ชมใช้โอทูมา4 ปีแล้ววันนี้มั่นใจแค่ไหนกับโอทูเนี่ย
ก็ไม่อยากใช้เคมีแล้ว
ไม่อยากใช้เคมีแล้ว
อ่า
เพราะว่าคนที่เจ็บป่วยเนี่ยเพราะอะไรตอนเนี้
เคมีทั้งหมดอะ
ยพี่เล็ก โอ้โห สารเคมีมันสะสมอยู่ในร่างกาย
สารเคมีเข้าหมดอะ
แสดงว่าโอทูนี่เป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกร แล้วโอทูเนี่ยก็คืออย่างเราซื้อใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมีเงินปันผลมีเงินตอบแทนมีเงินเข้าบัญชีด้วย
ครับ
โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดวันนี้คุณวิทูลมั่นใจแล้วอยากให้คุณวิทูลให้ความมั่นใจกับท่านผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่ทางบ้านหน่อย
ยังไงดีอะ
โอทูมันดีไหม
ดีครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจมากครับ
อยากให้เพื่อนผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมาใช้ไหม
ถ้าอยากมาใช้กันอย่างเต็มที่อย่างเต็มตัวเลยดีกว่า
เพื่อช่วยลดสารเคมี
ครับเพื่อสุขภาพตัวเองด้วย
เมื่อลดต้นทุนก็ลดเงินในกระเป๋าเงินในกระเป๋ามันก็เหลือมากขึ้นแล้วที่ขายได้มากขึ้นเงินในกระเป๋ามันก็เพิ่มมากขึ้น
แน่นอนครับ การเป็นอยู่จะดีขึ้น
ใช่ครับ
ใช่โอ้โหแล้วแค่2 เดือน ได้เงิน 200,000 300,000 นี่มันไม่ใช่ธรรมดานะคะ
ครับ
อย่างคุณพี่เล็กของเรานี่นะคะ <coughs> ก็เป็นเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์โอทูของเรานะคะไปใช้กับมะเขือด้วยแล้วก็กับพืชผักอะไรหลายๆอย่างนะคะอยากให้พี่เล็กนะคะฝากความมั่นใจให้ท่านผู้ชมเชิญชวนท่านผู้ชมมาใช้โอทูหน่อยค่ะ
คือตรงนี้ผมกล้าการันตีและยืนยันได้เลยนะครับว่า O2 เนี่ยใช้แล้วยังไงก็ไม่ผิดหวังนะครับ ใช้ได้ทุกผักแต่ขอให้คุณศึกษาดูชนิดของผักของพืชว่าคุณจะใช้ยังไงในปริมาณเท่าไหร่ ดูความเหมาะสมที่คุณจะใช้เนี่ยอย่างพริกอย่างมะเขืออย่างผักกาดดองผักกาดขาวหรือลุยกะหล่ำปีเนี่ยคุณใช้ได้หมดทุกอย่าง แต่คุณไปศึกษาดูว่าคุณจะใช้ในปริมาณมากน้อยเท่าไหร่
ก็คือแปลงเนี้ยแปลง3 ไร่เนี้ยเคยปลูกพริกหอมที่บอกคุณน้อยรอบนั้นน่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะเป็นไง
ใช้ได้หมด
เนี่ยได้3 ตัน 3
พริกหอม
ครับพริกเม็ดเล็กอ่ะ
ได้3 ตัน 3 6 ไร่
3 ไร่ 3 ไร่
3 ไร่
ร
3 ไร่พริกหอมได้
อบเดียว 3 ตัน 3
3 ตัน 3
ครับ
ภูมิใจ พอใจ
ก็ไม่มีใครเชื่อครับ
โอ
โลเป็นร้อยนะ
้
3,300 คูณเข้าไปโลเป็นร้อยนะ
โลนึงเป็นร้อย
ที่ก็มีรถมาได้เนี่ยก็นี่แหละเนี่ยตัวเนี้ย
ค่ะ
นี่
ก็เจ้าของพริกที่ผมเอาพันธุ์ของเขามาเชื้อเข้ามาเก็บของผมมาลองดูว่ามันจริงไหม
ค่ะ ก็คือ ท่านผู้ชมคะเรามี O2 Super Premium Organic นี่นะคะติดบ้านแค่ขวดเดียวสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด
ทุกอย่างเลยครับตัวนี้ใช้ได้ทุกอย่างเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันอ้อยข้าวโพดพืชผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่ยางพาราปาล์มสามารถใช้ O2 Super Premium Organic ได้ทั้งนั้นเลย
ทั้งหมด ใช้ได้หมดเลยทุกอย่างเลยครับ
นะคะ ไม่ว่าท่านถ้าเกิดท่านสงสัยว่าจะเอาไปใช้กับพืชชนิดไหนใช้อัตราส่วนยังไงใช้ยังไงจะได้ผลก็โทรมาหาเราได้
ก็ได้เลยครับ
พี่เล็กบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อย
ผมเล็กนะครับเล็กดอนไพเนน 08 ครับผมเล็กดอนไพเนนนะครับ
ชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ
0871632484 นะครับ
ค่ะ
ติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้ O2 ตัวนี้ได้ทุก ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
คือรับรองว่าไม่ปิดบัง
รับรองไม่ปิดบังเลยครับไม่เลยครับ
ไม่หมกเม็ดยินดีที่จะให้คำแนะนำ
ให้ความรู้ให้ความแนะนำเนี่ยทุกอย่างเลยครับ
ค่ะอ้าวคุณวิทูลชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
ครับ ผมชื่อเล่นชื่อน้อยชื่อจริงวิทูลตั้งสุขสันต์
ค่ะ
อยู่ไสทอง เบอร์โทร 0811957595
ค่ะ
ครับ
โทรมาสอบถามอยากซื้ออยากใช้อยากทำเป็นธุรกิจอยากให้ผลผลิตดีโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง
ครับ
ได้เลยครับ
เรายินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะถ้าท่านนำไปใช้แล้วได้ผลนะคะทีมงานครูน้อยโอทูก็จะตามไปเก็บภาพแล้วก็สัมภาษณ์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมนะคะเพื่อให้เกษตรกรไทยเราเนี่ยรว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 ยนะคะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ยินดีครับ ครับผม
วันนี้นะคะเราบอกท่านได้แต่เพียงว่าโอทูมันสุดยอดแล้วมันก็เยี่ยมจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม
เยี่ยม
โอทูใช้แล้วรวยใช้แล้วดีจริงๆ
เยี่ยม
ณ บ้านทุ่งดินดำหรือเดิมเรียกกันว่าหมู่บ้านดินกันดารเพราะสุดแสนจะกันดารจึงมีหลายคนมุ่งเข้าเมืองกรุงเช่นเดียวกับหนุ่ม แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาซบอกพ่อแม่อย่างบ้านเกิด พร้อมกับแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามว่าจะต้องทนอยู่กับความกันดารอีกหรือไม่
เพื่อนตามมา
โอ้โห กลับบ้านมาทำนาไม่ทันไร มีตังค์ซื้อรถซื้อทองแล้ววะเนี่ย
แน่นอนนี่เดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูความอลังการมากกว่านี้ไปขึ้นรถเพื่อน เห็นได้ยังหนุ่มเป็นไง
โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ รู้ไหมว่าตอนนี้ข้าเด็กๆทำนากับพ่อเนี่ยนะต้องอัดเคมีเยอะมากๆเลยกว่าจะได้นางามๆแบบเนี้ย โอ้โห แล้วเองเก็บเงินยังไงวะเนี่ยต้องใช้เคมีเยอะขนาดเนี้ย
เฮ้ย ฉันหันมาใช้โอทูฟาวก้า เคมีก็เลยลดลงแถมยังลดต้นทุนอีกด้วยดินก็เลยดีข้าวก็เลยงอกงามแบบนี้ไง
เดี๋ยวกันนะ ไอ้ที่เองบอกว่าไอ้โอทูฟาโวก้าเนี่ยมันคืออะไร
โอทูฟาโวก้าเป็นสารอินทรีย์สกัดเข้มข้น 100% เอาไว้ปรับสภาพดินเข้าใจไหมดินเป็นกรดหรือเป็นด่างเราก็สามารถปรับให้เป็นกลางได้ แบบนี้เห็นไหม ยิ่งทำนานะยิ่งใช้ได้ดีด้วยเพราะว่าโอทูฟาโวก้าเนี่ยจะไปช่วยย่อยสลายฟางข้าวแล้วก็เมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน ดินก็เลยสมบูรณ์ข้าวก็ออกรวงเต็มเมล็ด แบบนี้เห็นไหม แล้วฉันก็ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่เห็นเงินเหลือกินเหลือใช้
ดีจริงๆด้วย
เป็นไงนี่ พูดแล้วจะหาว่าข้าคุยนะเว้ย เดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูไร่อ้อยฉัน
ยังมีอีกเหรอ
แน่นอนยังมีดิฉันอยากให้แกเห็นกับตาเพราะข้ายิ่งกว่าสมรักคำสิงเว้ย
ก่อนนะอะไรวะสมรักคำสิงเนี่ย
เอาก็ไม่ได้โม้ไง
โอ้
ไปดู
อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ ปล้องยาวลำใหญ่ขนาดต้นแก่ๆนะใบยังเขียวอยู่เลย
เป็นไงล่ะ ต้นอ้อยฉันแตกกอดีปะล่ะ ก็อย่างที่บอกนะ การที่จะปลูกพืชอะไรให้มันได้ดีเนี่ยไม่ใช่แค่บำรุงต้นมันอย่างเดียว มันต้องบำรุงดินไปด้วย เพราะงี้ใครๆเขาถึงหันมาใช้โอทูฟาวก้า เองจำน้องเอื้อยลูกลุงนั้นได้ปะวะ
ได้ดิ
น่ะน้องเอื้อยเขาใช้เหมือนกันนะเว้ย
น้องเอื้อยเนี่ยนะกลับมาทำเกษตรบ้านเราแล้ว
แน่นอนเองไปอยู่ที่ไหนมาฮะไปอยู่กรุงเทพนานนะดิเดี๋ยวนี้นะบ้านเราก็เรียกบ้านทุ่งดินดำแล้วนะเว้ยไม่ใช่บ้านทุ่งดินกระดานเหมือนแต่ก่อนแล้ว
โอเคงั้นดีเลย
อะไร
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ข้าเนี่ยจะขอตัวไปสานสัมพันธ์กับน้องเอื้อยซะก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ละไปละไม่ทันละ
ไอ้นี่ไวเชียว เฮ้ย ไม่ได้แล้วเฮ้ยน้องเอ้ย
เอื้อยจ๊ะ แล้วเราเนี่ยจะใช้เจ้าโอทูฟาวก้ามันยังไงจ๊ะ
โอทูฟาวก้าที่เห็นเนี่ยนะจ๊ะจะเป็นแบบเม็ดจ้ะ สามารถนำไปใช้ได้เลย1กระสอบใช้ได้2ไร่
1กระสอบใช้ได้2ไร่ แล้วไอ้เจ้าแบบน้ำอะจ๊ะมันต่างแบบเม็ดไหม
ต่างสิ
อืม
แบบน้ำจะมีวิธีผสมอยู่ 2 วิธีนะจ๊ะ
อืม
วิธีแรกเราจะใช้ O2 Flavoca เนี่ย 10 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร ใช้ผสมเข้ากับปุ๋ยอินทรีย์
อืม
50 กิโลกรัมแล้วนำไปใช้ในอัตราส่วน
อืม
25 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่จ้ะ
25 กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่อืม
แล้วก็แบบที่2เนี่ยนะจ๊ะ เราจะใช้ในอัตราส่วน 1 ซีซีต่อน้ำ
อืม
5 ลิตรใช้ฉีดพ่นข้าวกับข้าวโพดทุกๆ 15-30 วันจ้ะ
อืม อืม อืม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้หนุ่มเนี่ยช่วยเอื้อยทำสวนแล้วกันนะ
จริงนะ
จริง <laughs> โอเคเลยไป
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอา O2 Flavoca ไปใช้ดูนะจ๊ะ อ่ะช่วยให้
<coughs> กล่องกล่องกล่อง
ขอบคุณเอื้อยนะจ๊ะแล้วก็คุณพ่อด้วยครับ
ใครพ่อเอง
คุณลุงครับ
ของเขา